นายเลโอนิด ปาเซกนิก ผู้นำของสาธารณรัฐประชาชนลูฮานสก์ซึ่งเป็นฝ่ายแบ่งแยกดินแดนออกมาประกาศว่าสิ่งที่เราทุกคนต่อสู้ดิ้นรนมาเป็นเวลา แปด ปีได้เกิดขึ้นแล้ว วันนี้กองทหารของเราที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทัพรัสเซียได้ปลดปล่อยเมืองลีซีชาน เมืองทางยุทธศาสตร์ของยูเครนให้เป็นอิสระ รวมถึงแนวหน้าในลูฮานสก์ทั้งหมด นับเป็นการเสร็จสิ้นการปลดปล่อยของสาธารณรัฐลูฮานสก์โดยสำหรับเมืองลีซีชานนั้นอยู่ทางตะวันออกของยูเครน และนับเป็นเมืองใหญ่แห่งสุดท้ายที่เหลืออยู่ในแคว้นลูฮานสก์ด้านประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครนก็ยอมรับว่ามีความเสี่ยงที่แคว้นลูฮานสก์ทั้งหมดในภาคตะวันออกของยูเครนจะตกไปอยู่ในมือของรัสเซีย เนื่องจากการสู้รบที่ดุเดือด ซึ่งการยึดเมืองลีซีชานได้ก็จะหมายความว่ารัสเซียควบคุมลูฮานสก์ได้ทั้งหมด และสามารถบุกไปทางเมืองอื่นในตะวันตกต่อไปได้ทั้งนี้เซเลนสกี้ยอมรับว่าเมืองลีซีชานเป็นจุดอ่อนของยูเครน เป็นจุดที่ยากและอันตรายที่สุดที่ยูเครนไม่มีทางได้เปรียบใดๆเลย อย่างไรก็ตามในช่วงขณะเดียวกันทางฝั่งรัสเซียก็ถูกโจมตีอย่างหนักเช่นกัน โดยนายอีกอร์โคนาเชนคอฟ โฆษกกระทรวงกลาโหมของรัสเซียได้ออกมากล่าวว่ายูเครนยิงขีปนาวุธสามลูกเข้าใส่เขตที่อยู่อาศัยเมืองเบลโกรอดของรัสเซียที่อยู่ใกล้ชายแดนยูเครนทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสามคนและบาดเจ็บอีกหลายสิบราย โดยเมืองเบโกรอดนี้ตั้งอยู่ห่างจากชายแดนของยูเครนประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร มีประชากรประมาณ สี่แสน คน และไม่มีวัตถุทางทหารแต่อย่างใด การโจมตีครั้งนี้ทำให้อพาร์ตเมนต์และบ้านเรือนเสียหายกันไปหลายสิบหลัง